สวัสดีค่ะ เฟนนะคะจากบริษัท NR Group Accounting ค่ะ วันนี้นะคะเฟนจะมาสอนทุกๆคนนะคะ ใช้งานระบบ Assistant ในฟังก์ชันของการออกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะยังมีการกรอกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายแบบกระดาษอยู่ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าการกรอกมือนะคะ ในขั้นตอนดังกล่าวนี้อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการออกเอกสารได้ค่ะ วันนี้เฟนเลยอยากจะมาแนะนำการออกเอกสารหักหน้าที่จ่ายแบบง่าย ๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมและรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เฟ้นจะมาออกใบสำคัญจ่าย โดยตัวอย่างวันนี้นะคะ ก็จะเป็นใบสำคัญจ่ายที่เป็นค่าบริการ ซึ่งทางบริษัทนะคะจะต้องมีการหักหน้าที่จ่ายค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ โดยกดไปที่เมนูค่าใช้จ่ายนะคะ จากนั้นกดเลือกใบสำคัญจ่าย และกดสร้างเอกสารได้เลยค่ะ เมื่อเรากดสร้างเอกสารเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าระบบเนี่ยจะขึ้นฟอร์มการออกใบสำคัญจ่ายให้เราตามหน้านี้นะคะ เราก็สามารถกดเลือกชื่อผู้จำหน่าย และวันที่พร้อมระบุวิธีการชำระเงินให้ครบถ้วนค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดเลือกเอกสารแนบนะคะ เพื่อแนบเอกสารหลักฐานการชำระเงินลงไปนะคะ โดยกดเลือกไฟล์แล้วก็กด Open ค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมากรอกข้อมูลด้านล่างต่อเลยค่ะ จะเป็นข้อมูลในส่วนของการระบุรายชื่อสินค้าและบริการค่ะ ชื่อสินค้าและบริการวันนี้เฟ้นจะมายกตัวอย่างเป็นค่าบริการทำบัญชีนะคะ โดยระบุจำนวนและราคาต่อหน่วยลงไปนะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลส่วนนี้ครบถ้วนแล้วนะคะ ให้เรามาตรวจสอบตัวจำนวนเงินที่จะต้องชำระนะคะ ซึ่งค่าบริการดังกล่าวเนี่ยจะต้องหักหน้าที่จ่ายด้วย โดยเราจะต้องเลือกจำนวนที่จะต้องหักด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ ปกติค่ะในส่วนของค่าบริการเนี่ยเราจะหักอยู่ที่ 3% แต่ช่วงนี้นะคะมีมาตรการให้หักแค่ 1.5% ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะที่จะเป็นช่องหมายเหตุเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีโน้ตอะไร สามารถระบุเข้าไปในหมายเหตุได้นะคะ จากนั้นกด Preview นะคะ เพื่อดูภาพรวมของเอกสารว่ามีความถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนหรือเปล่าค่ะ หากไม่มีแก้ไขนะคะ เราสามารถกดบันทึกเอกสารได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดบันทึกแล้วนะคะ ให้เรามากดเปลี่ยนสถานะตัวเอกสารนะคะ ให้เป็นสร้างใบภาษีหักหน้าที่จ่าย และกดยืนยันนะคะ จะเห็นได้ว่าพอเรากดเปลี่ยนสถานะเสร็จแล้วเนี่ย ระบบจะรันเลขที่เอกสารให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ พอเรากดอนุมัติเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปที่เมนูใบรับรองภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ และคลิกที่ดูทั้งหมดค่ะ จะเห็นได้ว่าระบบเนี่ยได้ทำการสร้างใบรับรองหักหน้าที่จ่ายให้เราโดยอัตโนมัติ เราก็สามารถคลิกไปที่กำลังรอเลขที่เอกสารนะคะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะต้องมาเลือกแบบที่จะต้องยื่นภาษี ว่าเป็นภงด3หรือว่า53หรือว่าอื่นๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเลือกประเภทของเงินที่จ่าย จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อเรากดบันทึกแล้วนะคะ ให้เรามากดอนุมัติเอกสารอีกครั้งหนึ่งค่ะ และกดยืนยัน เมื่อเรากดอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถนำใบรับรองภาษีหักหน้าที่จ่ายของเราเนี่ยไปให้คู่ค้าของเราได้เลยค่ะ ใบที่อยู่ในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นฉบับที่ 1 และฉบับที่ 2 นะคะ ส่วนฉบับที่ 3 และฉบับที่ 4 เนี่ย ระบบนะคะจะไปแนบในใบสำคัญจ่ายของเราโดยอัตโนมัติค่ะ โดยจะอยู่ที่หน้านี้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการสอนวิธีการใช้งานระบบ Accistant ในฟังก์ชันของการออกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่าย เห็นไหมนะคะว่าการออกหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่ใครๆคิด แถมยังได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนอีกด้วยค่ะ หากเพื่อนๆทุกคนนะคะไม่อยากพลาดข่าวสารหรือเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel AccRevo Platform บัญชีดิจิทัลด้วยนะคะ วันนี้เฟ้นขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ